ก็เดินสายไฟ เห็นปะ นี่เดินรอบบ้านเลยเดินรอบบ้านเลย อ๋อกระเบื้องใช่กระเบื้องปูห้องน้ำ นี่เดินสายไฟเห็นปะ เดินมาจากในครัว เดินมาจากในครัวทุกคนฝากกดติดตามช่องหน่อยนะเดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์ขายปลาละ นี่มาจากในครัวนี่เห็น ไหม นี่ไหลยัง หายเลือดกำเดาไหลยัง
หายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ ลูกช่าง นี่เดินในครัว2 อาทิตย์อะเฉพาะเดินไฟอะทุกคน เฉพาะงานเดินไฟนะจ๊ะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์2 อาทิตย์ ไฟเสร็จแล้วก็จะเป็นฝ้า ไหนอะ อันไหนละไม่เห็นละไม่เห็นมันคอมเมนต์ละ ไหนอะ อีปุ๊กอีปุ๊กอย่าเข้ามาช่องกู อีปุ๊กอย่าเข้ามาช่องกูมึงไม่ต้องมาสวัสดี ใส่หัวออกไป ใส่หัวออกไปจากช่องนี้กูไม่ต้อนรับมึง กูไม่ต้อนรับมึงค่ะอีปุ๊กใส่หัวออกไป ไปนิรโทษกรรมตัวเองซะ ไปลงโทษตัวเองด้วยการจับตัวมึงเองลงหลุมซะ กูไม่ต้อนรับมึงค่ะมึงใส่หัวออกไป ใส่หัวออกไปจากช่องนี้เลย ก่อนที่กูจะเอามึงลงหลุมกูถือว่ามึงก็สิงสถิตอยู่ช่องกูนานพอสมควรกูอนุญาตให้มึงทำการลงโทษตัวเองด้วยการจับตัวเองลงหลุมนะคะ ถือว่ามึงได้รับ อะไรนะสิทธิพิเศษถ้าเป็นคนอื่นคือกูจับลงหลุมแต่ถ้าเป็นมึงเนี่ย กูอนุญาตให้มึงเอาตัวเองลงหลุมแล้วก็ ออกจากช่องนี้ไป ออกจากช่องนี้ไปเลยค่ะอีปุ๊กออกไปเลย ให้ไวเดี๋ยวนี้ <laughs> เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น กูไม่ต้อนรับมึงค่ะมึงคบไม่ได้ค่ะ ใส่หัวออกไปไม่ต้องมาสวัสดี ไม่ต้องมาสวัสดีค่ะใส่หัวออกไปค่ะ ขอบคุณค่ะ จบ ไปเลยค่ะ ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ สร้างบ้านค่ะ <laughs> สร้างบ้าน สร้างบ้านค่ะ สร้างบ้านค่ะ ไป ขอร้อง ปุ๊กมีกี่คน <laughs> มันมีอยู่คนเดียวที่มันใช้ชื่อว่าแม่ปุ๊กอะ ที่มันใช้ชื่อว่าแม่ปุ๊กอะใส่หัวออกไป ทำเลสวยมากขอบคุณครับโหทุกคนเมื่อคืนนะสว่างมากคืนพระจันทร์วันเพ็ญอะไม่รู้คืนนี้พระจันทร์จะขึ้นอีกไหมอู้ถ่ายตอนกลางคืนสวยมากท้องฟ้าแบบ ดูท้องฟ้าดิท้องฟ้าแบบโคตรสวยอะ ท้องฟ้าโคตรสวยอะ ไม่ได้ชื่อเชอรี่ค่ะชื่อแพรรี่ ชื่อแพรรี่ ไม่ได้ชื่อเชอรี่ค่ะ ชื่อแพรรี่ค่ะ ไป อัญเชิญแม่ปุ๊กกลับสู่ที่ชอบใช่ไปเถอะ ไปลงหลุมไปไม่ต้อนรับนะคะ ไม่ต้อนรับนะคะที่นี่ไม่ต้อนรับคนป่วยจิต ออกไปเลย ไม่ต้องมาแอบแอ ไปดูผู้ชายผู้ชายนั่งอยู่ที่สระทุกคนเดี๋ยวพาไปหาผู้ชาย นี่เขาปรับที่หน้าบ้านให้ เพื่อที่จะทำโรงจอดรถตรงนี้เนี่ยที่เขาตีเส้นดูโรงจอดรถดินี่ทุกคนที่เขาตีเส้นเนี่ย นี่โรงจอดรถนี่ นู่นไปจนถึงนู่น นี่โรงจอดรถ จอดได้4 คัน จอดรถยนต์ได้4 คัน โรงจอดรถอย่างดีแล้วก็มีห้องเก็บของด้วยอยู่ในโรงจอดรถ เลิศปะล่ะ ไปเยี่ยมพี่หนุ่มกันยังทุกคนมึงพูดเหมือนเขาอยากให้ไปเยี่ยมเนาะ <laughs> อย่าไปเยี่ยมเขาเลยค่ะเป็นห่วงเขาก็อย่าไปเยี่ยมเขาเลยเพราะว่า ให้เขาได้พักผ่อนเถอะถ้าเป็นห่วงเขาจริง เป็นห่วงเขาจริงคือให้เขาพักผ่อนเถอะค่ะ อย่าไปเยี่ยมเขาเลย เขาจะได้หายไวๆส่งกำลังใจให้เขาอยู่ในออนไลน์นี่พอแล้ว นะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูไฟนะนี่ไฟเริ่มมาแล้ว นี่แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์เห็นไหมมันติดแล้วเห็นไหม หนูแล้วก็ไฟ เธอเดี๋ยวรอมืดอีกนิดนะ มีไฟยิงขึ้นต้นไม้ด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยวรอดูเด้อ ฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยนะคะถ้าเอ็นดู ฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยถ้าเอ็นดูนะคะ
ไฟมาละ
ไฟมาแล้วนี่ไงถ้ามันมืดแล้วมันก็จะมา นู่นนู่นพี่วันขอบคุณค่ะผลไม้จันอร่อย ฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยเดี๋ยวมัดกางเกงก่อน
ได้ แต่ใน TikTok เนี้ยหน้าโปรไฟล์มีนั่นอยู่นะ
มีอะไร
ข้าวสาร
ไม่ต้อง
<laughs>
มาขาย อะไรนะ
ไปกดได้
กดอะไรอ่ะ
ข้าวสารเนี่ย อาจจะสมมาดุลรัก เธออยากได้อะไรที่ออ
เออ
น่ารัก
ไฟสวย สีรั้วดูสบายตาใช่ค่ะเลือกสีที่มันกลมกลืนกับท้องฟ้า แล้วก็สีโทนแบบเย็นตาไง ให้มันกลมกลืนกับท้องฟ้าเธอ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการติดไฟเดินไฟทั่วบ้าน แอร์ยังไม่มานะเนี่ยไฟแล้วเดี๋ยวแอร์อีก โอ้โหหลายอย่างอยู่ หาเงินตามไม่ทันเลย <laughs> ไม่มีใครตดหอมค่ะ ทุกคนก็ตดเหม็นหมดแหละ <laughs> ปกรณ์หล่อนว่าฉันตดเหม็นเหรอ
อะไร
ใครตดหอมบ้าง มันไม่มีใครตดหอมนะเธอต้องตื่นก่อน
แต่ฟอร์ตนไม่ค่อยมีกลิ่นนะ
<laughs> เธออย่ามา ว่าให้ฉันนะ <laughs> ไอ้ตะมันดีนะมันกลับไปซักเสื้อผ้าแล้ว
เป็นตัวไงพวกนี้ไง
สีรั้วสวยไหมทุกคนขอบคุณค่ะ เอาไปทาได้นะเป็นสีแบบสีควันบุหรี่ สีควันบุหรี่ สีควันบุหรี่ เนี่ยเมื่อคืนก็ลอยกระทงที่นี่แหละ เมื่อคืนก็ลอยกระทงที่นี่แหละ เอาจริงๆถ้าไม่มียุงนะนั่งแบบถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันนั่งได้ทั้งคืนอะ นั่งได้อยู่ถึงดึกเลยถ้าไม่มียุงอะ ถ้าบ้านเสร็จน่าจะแบบได้แบบ ใช้พื้นที่ตรงนี้เยอะอะพื้นที่ตรงสระน้ำอะเพราะว่ามันเย็น มันเย็นมันมีต้นไม้มีอะไร ผักบุ้งโตแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดค่ะรอให้มันโตเต็มที่ก่อนนี่ไง นี่ นี่นี่ นี่เดี๋ยวเด็ดให้ดูอันหนึ่ง นี่ นี่ ต้องรอให้มันโตอีกนิดนึง สระน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาค่ะเอาไว้แบบ ว่า เป็นฟีลลิ่งบรรยากาศแบบบ้านสวนบ้านมันต้องมีบ่อน้ำมีอะไรนะคะ ให้ความแบบ เย็นใจเวลาเราแบบ มาแบบนั่งเนื่องอะไรอย่างนี้ ไฟเริ่มมาชัดแล้ว ไฟยังไม่ได้ติดโอ้โหไฟเริ่มมาละนู่นไฟต้นไม้เห็นไหมเห็นไฟต้นไม้ไหม เห็นไฟต้นไม้ไหม เห็นไฟต้นไม้ไหมมีไฟต้นไม้นะเห็นป่ะ ไฟต้นไม้เริ่มมาละ แต่วันนี้ช่างเหมือนแบบ ทำโอที ช่างเหมือนแบบทำโอทีจ้า รั้วใช้เหล็กกาวไนท์ค่ะรั้วใช้เหล็กกาวไนท์ค่ะ ใช้กล่องเหล็กแหละแล้วก็ปิดหัวปิดหางมัน ปิดท้ายปิดท้ายปิดอะไร แน่นหนา เหล็กแข็งมาก เหล็กแข็งมากมั่นคงแน่นหนามั่นคงเป็นสัดส่วนสวยงาม เป็นสัดส่วนสวยงามมั่นคง นี่ฮะไฟเริ่มติดแล้ว ไฟเริ่มติดแล้ว แต่ที่จริงอันเนี้ย ไออะไรนะของแบบสดอะ มืดมืดกว่าในกล้องนี้นะคะกล้อง iPhone มันจะปรับความสว่างนิดนึง ที่จริงมันมืดแล้วนะเนี่ย แล้วก็ติดเป็น feeling เห็นปะดูที่ปกรณ์นั่งสิ สวยทุกคน
อ๋อนี่มัน
สวย
อัตโนมัติใช่ปะ
สวยดูสิ สวยมากแล้วมันเปลี่ยนสีเองมัน จะรอดูว่าจะใช้ได้ถึงเดือนไหม มันจะเสียเร็วไหมเดี๋ยวรอดูกันแต่ตอนนี้คือติดทุกอันเลยที่ซื้อมาคือใช้งานได้ 100% ทุกอันเลย
ถ้ามันเป็นโซลาร์เซลล์ก็ดีนะ
ใช่แต่มันโซลาร์เซลล์มันก็พังอยู่นะมันก็ไม่ใช่ว่า นี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้วทุกคน ไฟโซลาร์เซลล์มาแล้วนู่นเห็นปะติดเอง ไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดเอง นี่ น่ารัก ต้นไม้แห่งความรักค่ะดิฉันตั้งชื่อว่าต้นไม้แห่งความรัก
บ้านนี้มีรัก
ใครล่ะ ใครล่ะบ้านนี้มีรักอ่ะ
ก็เธอลงไงบ้านนี้มีรัก
ฝากด้วยถือก่อน นี่ไฟมันติดเองเห็นป่ะทุกคน ไฟติดเองโซลาร์เซลล์ ลงทุนนิดนึง ข้างบนมี2อันแต่ตรงบ่อเนี่ยน้อยไปถ้ามาอยู่จริงต้องติดทุกมุมเลย โซลาร์เซลล์ติดทุกมุมเลยก็จะสว่างมาก เนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหม
แต่วันนี้ยุงไม่กัดนะเพราะ
ยังไม่มาสิ
ใส่แขนยาวขายาวไง
เหรอ
รู้มากรู้ไหม
อย่าไปไว้ใจมันนะเดี๋ยวมันก็จะมายุงอ่ะ มีค่ะเห็นท่อไหมเห็นท่อไหมนู่นไง มีท่อ ข้างหลังมันจะมีลำรางมันมีสวนยางที่มันมีร่องน้ำค่ะ น้ำมันก็จะถูกปล่อยไปที่ลำรางร่องน้ำที่สวนยาง มันจะน้ำมันจะไม่ล้นเกินท่อที่ปักไว้มันจะมีท่ออยู่ ท่อสำหรับแบบ เวลาน้ำมันล้นเกินขอบนั้นน้ำมันก็จะไหลออกไปข้างนอก นี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งซื้อมานี่ไง แต่ไฟนี้ดูน้อยไปนิดนึง ไฟต้นไม้ไม่รู้กี่บาทไม่รู้เนี่ยเขาเอามาติดให้ แต่ดีมันดูมีไฟมีอะไร ดูมีไฟมีอะไรเห็นปะ ดูมีไฟมีอะไร ตรงต้นไม้นี่ต้องมีไฟนิดนึงเพราะว่ามัน ให้ส่องสว่างกันงูกันเงี้ยว งูเงี้ยวเขี้ยวขอเพิ่ง6 โมงเองทุกคน เพิ่ง6 โมงเอง ว่าไง
มาธุระน้อย
สวัสดีค่ะ จากไหนคะ
และอยู่ที่นี่เอง
อยู่แถวบ้านเนี่ย
อ๋อค่ะ
พอดีว่าหนูลงสมัครผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ค่ะ
ทีนี้หนูก็เลยจะมาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ของที่ไหนคะลงของหมู่อ๋อหมู่นี้เหรอคะ
หมู่ 6ค่ะ ค่ะ
เขาเลือกเมื่อไหร่คะ
น่าจะประมาณเดือนมกราค่ะ
โอ้มกรา
เดี๋ยวเขาใกล้เกษียณแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจับเบอร์อีกทีนะคะ
แต่ยังไม่ได้เบอร์ <coughs> ยังไม่ได้สมัคร
แต่เป็นผู้ช่วยใช่ไหมคะไม่ได้เป็นหรือว่าลง
ค่ะ
เลือกผู้ใหญ่เหรอคะหรือว่า
เลือกผู้ใหญ่แต่ว่าหนูว่าลงเป็นผู้ช่วยเขาอะค่ะ
ผู้ใหญ่
อ๋อ
อยู่ตรงปากซอยเข้าบ้านเราเป็นนะแต่ลูกแฟนนกก็
อ๋อค่ะ คือลงผู้ช่วยเนาะ
ค่ะ
ไปเลือกนี่คือเลือกผู้ใหญ่ใครเขาลงคะ
ชื่อเพลินค่ะ
ชื่อเกินคนใหม่ไง
อ๋อลุงเพลินเหรอคุ้นๆจังชื่อ
คนใหม่
มันบอกกับมันรู้จักเขากัน แต่ว่านี่เขา ว่ากูจะเดือนไงกูจะเดือนก็ลูกสาวลง
อืม
ตอนนี้เขาลงชุดผู้ใหญ่คนใหม่
เออ
อ๋อ
เขาก็มีต้องคน
ผู้ใหญ่เดือนเขาเอาลูกเขาลงแต่หนูอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเขา
อืมค่ะ อืม
คนละจุด
ทีนี้หนูก็เลยจะมาฝาก
ได้ค่ะได้แต่ยังไม่ได้เลือกตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ถึง มกรานู่นเนาะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ก็ประมาณวันที่อะไรนู่นน่ะ
เดี๋ยวเขาอีกทีเนี่ย
น่าจะประมาณ
เดี๋ยวต้องรอทางอำเภอเขา
กลางเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่ไง พอเดี๋ยวเขาพอเขาเกษียณที่ทางอำเภอก็กำหนด
เรากำหนดวันเลือกเนาะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ปัจจุบันเขาอายุนี่แล้วเหรอคะเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอแล้ว
ใช่ครับเกษียณ
อ๋อเกษียณแล้ว60ก็เกษียณแล้ว
เขาเกษียณวันที่18
ค่ะ
เราก็เคยไป
นี้
หมู่ 6นี่หมู่เราไหม
ประมาณ ใช่ค่ะ
อ๋อหมู่เราเนี่ยนะ นี่เราอยู่หมู่6เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเคเออใช่หมู่6โอเค
อยู่หลังบ้านบ้านอยู่หลังบ้านช่างมันลบเนี่ย
อ๋อซอยตรงนั้นแต่หนูไม่ค่อยได้ไปเข้าไปนานแล้วซอยตรงนั้นน่ะไม่ได้ไปเลย แถวนั้น
ยังไงหนูก็ฝากด้วยนะ
เป็นไร
ได้ค่ะได้
ผู้ใหญ่ คนใหม่
เดี๋ยวให้พ่อเขาเดี๋ยวบอกรายละเอียด
จ้ะ
เดี๋ยวให้พ่อเขาบอกรายละเอียดหนู
ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่นะยังข่าวไลฟ์สดอยู่นะ
หนูขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ค่ะได้
เดี๋ยวจะไปหาป้า
เดี๋ยวพ่อถือนี่ ถือไปเฉย ป้า
ต้องกี่ไฟ
ไม่ต้องถ่ายจากตรงนี้มาตรงนี้ เรายืนอยู่ตรงนี้เราขึ้นแสงตรงนู้นตรงนั้นมันจะมืด ได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะมันคุยเยอะไม่ได้ก็ไล่อยู่
ขอบคุณมาก แล้วป้าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมันเข้าอยู่บ้าน
โอ้
นี่เป็นให้ยา
ให้หนูโทรหนูจะเข้าไป
พอเข้าไม่ได้แต่มันก็อยู่บ้านนี้ก็เข้าไปก็ เพราะว่าเขาให้ยาตัว
ยุงกัดไหมปะกรณ์
ไม่อ่ะ
<laughs> ทุกคนจะไม่รู้เรื่องรู้ราว เนี่ยพ่อฉันก็จะอย่างนี้แหละ <laughs> พ่อชอบพาคนมาหาพ่อเนี่ยโอ้ย ขยันพาคนมาหา ไม่มีฝั่งไม่มีฝ่ายค่ะดิฉันไม่มีฝั่งไม่มีฝ่ายทั้งนั้นเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวต้องไปถามก่อนว่าอะไรใครยังไงผลงานอะไรยังไงแต่ไม่เป็นหัวคะแนนให้ใครนะคะไม่เป็นหัวคะแนนให้ใครเด็ดขาดเลย ไม่เป็นหัวคะแนนให้ใครเด็ดขาดถ้าเลือกเอง แต่ให้พูดให้อะไรไม่พูดเด็ดขาดค่ะ เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะ เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะนะคะเราไม่สามารถเป็นหัวคะแนนเสียงให้ใครได้นะคะ เรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงก็เลือกได้หนึ่งเสียงแต่ไม่เป็นหัวคะแนนให้ใครค่ะ <laughs> พ่อนี่ก็ไม่ตื่น ขยันพาคนมาหาจริงๆ เดี๋ยวรอไปบ้านนะคะเดี๋ยวรอไปบ้านนะคะ เดี๋ยวรอไปบ้านนะ เดี๋ยวรอไปบ้านเด้อ เดี๋ยวรอไปบ้านเด้อ เดี๋ยวรอไปบ้านเดี๋ยวจะไปอะไรนะ เดี๋ยวรอไปบ้าน เดี๋ยวจะไป ขายปลา แต่เนี้ยมืดละ ปกรณ์แล้วกุญแจอยู่ที่ใครอ่ะ
แกอยู่แบบนี่ไง
เหรอ ไม่ทุกคนเดินให้เหงื่อมันออกเดี๋ยวเดินอีกสักรอบนึง รอแฟนหน่อยนะ ได้เลยได้เลยน่ารักเดี๋ยวนี้แบบพูดอะไรก็ได้เลย
เอา
อะไรน่ารัก ตามใจแฟนสุด
กำลังนั่งแต่งรูปอยู่
ฝากอีปุ๊กด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เอาอีปุ๊กไปอยู่ด้วยนะ
อ๋อเพิ่งเห็น
เออ
สงสารน้องเขา
<laughs> สงสารเรื่องอะไรวะ
สงสารน้องเขานะ
สงสารเรื่องอะไร
ก็สงสารน้องเขาต้องเอาเงินมาให้เธอต้อง10 ล้าน
เออ <laughs> ขำ โอ้ย
พอแต่งรูปสวยไหม
ไหนดูกัน ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ลงแล้วแกล้งเล่นเฉยๆไม่ลง แหม ชอบอะไรแบบนี้นะ
ทุกคนมันเหมือนเป็นผลไม้เนาะ ผลไม้ที่มันออกอันนี้
สวย
สงสารเรื่องอะไรวะงง อีปุ๊กมันคงคิดว่าเธอต้องหาเงินมา10 ล้านจริงอะ <laughs> อีปุ๊กเอ้ย มึงนี่ก็ไม่ตื่นจริง ไม่รู้ว่าอันไหนเขาถ่ายคอนเทนต์เขาพูดเล่นแซวเล่นกัน10 ล้านกูหา2 เดือนก็ได้แล้วค่ะอีปุ๊ก10 ล้านหา2 เดือนก็ได้แล้วค่ะปุ๊กเอ้ยปุ๊กต้องตื่นก่อนลูก ปุ๊กก็ต้องตื่นก่อนนะคะ ทำประทักษิณ ทำประทักษิณนะคะ วนเวียนรอบ วนเวียนรอบ เขาทำอันนี้อยู่ทำไฟอยู่ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ตัวนี้ต้องอีกมุมหนึ่ง เวียนเทียน <laughs> ไฟน้อยไปเดี๋ยวต้องเอาไฟมาติดอีก เดี๋ยวต้องเอาไฟมาติดอีกทุกมุมเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ไงติดแค่อันนี้ไปก่อนติดแค่มันพอมีไฟ ดูมีไฟมีอะไรเห็นปะล่ะ ต้นไม้ก็มีไฟมีอะไร ปีใหม่ไม่ได้ยังไม่ได้มาอยู่ยังไม่ได้มาทำที่บ้านค่ะปีใหม่อยู่บ้านใหม่เพราะว่ามันต้องใช้ไฟใช้อะไรเยอะ ปีใหม่ปีหน้า ปีใหม่ปีหน้าปีอะไรปีนี้ปีอะไร
ปีนี้68
68ก็ปีใหม่69ใช่ปะ70แหละทุกคน70 70นะคะปี70ปี70ได้มาปีใหม่เขาดาวที่บ้านหลังนี้แน่นอนปี70นะจ๊ะ เจอเลย เจอเลยว่าวันนี้ช่างทำงานดึกว่ะ ช่างไฟคือแบบสู้สุดฤทธิ์ ช่างไฟสู้สุดฤทธิ์ นี่แบบกลมๆก็สวยนะเธอ แบบกลมๆก็สวยนะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนสีเอง เฮ้ย เปลี่ยนสีเอง
เริ่มมาแล้ว
ยุงใช่ไหม ไป ขึ้นเอาอันนั้นไป
หุยเหมือนหัวใจเลยว่ะ
ใช่ปะล่ะสวยนะสวยมากทุกคนดูสิ ธรรมชาติสุดเลย
หุยเหมือนหัวใจเลยอ่ะ
ก็มันหัวใจมันติดหัวใจ
ไม่เหมือนหัวใจจริงๆอ่ะ
นะ สีสวยอ่ะ
ดูดิ
อัน150 บาทเองนะทุกคน อัน150 บาท ของสวยไม่จำเป็นต้อง ไป
เอ้ยอันนี้ไม่ติดนี่เสียละ
ไม่เสียไหน
เนี่ย
เปิด
อ๋อ
นี่ไงมันหลวม
เอ้ยสวยว่ะ
มันหลวม
ป่ะ บายค่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ ตอนนี้สวยสุด
เป็นสีได้ไหมเอาสีเดียวได้ไหม
ไม่ได้ สีเดียวมันจะไปสวนอะสวยอะไรเรา อย่าไปโซน
ไม่ได้โซน
ดื้ออีกละ รู้ไหมฉันซื้อมันตั้งหลายบาท
อย่าไปกดในตะกร้าให้ไหม อย่าไปกดในตะกร้า
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อไอ้นี่ดีกว่าที่ว่าห่านไอ้ที่เป็นโคมไฟมาไว้ตรงบันไดเนาะ
อ๋อเออใช่ห่าน
มาไว้ตรงบันได
สวยเลยอ่ะ
ใช่มาไว้
เนาะตรงนี้เนาะใส่ทุกอันอ่ะทุกชั้น
มาไว้ตรงบันไดโอ้โหใส่ทุกอันหล่อนก็ต้องตื่นก่อน
เมื่อวานพ่อบอกว่าใส่ไฟขนาดนี้เอาพรมมาปูด้วย
เดินไฟแล้วรอบบ้าน งานไฟเข้าแล้ว ทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่ จะไปขายปลา